ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลง จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม
ท่านประธานนั้นมี2กรณีเท่านั้น อันแรกคือท่านประธานไม่กล้า ที่จะใช้อำนาจประธานสภาในการตัดสินในหลักการที่ถูกต้อง สองคือท่านรู้เห็นเป็นใจกับกรณีจะทำให้เสียงข้างมาก
ผมอยากให้คุณเตือนใจถอนคำว่าผม ไปรู้เห็นเป็นใจผมไม่รู้เห็นเป็นใจจริงๆเพราะมีการเสนอกันอะไร
ท่านฟังให้จบได้ไหมครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
ไปขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน ถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับ
ในส่วนที่ผมประท้วงที่ไม่เป็นกลางนั้นมันสืบเนื่องจากท่านปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ต้นอันเป็นที่มาของญัตติตามข้อบังคับข้อที่41และข้อบังคับข้อที่151นะครับที่บอกว่าการเสนอญัตติไม่ซ้อนไม่ได้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่ได้ กรณีอย่างนี้มันมีร่องรอยตั้งแต่ ในส่วนของการประชุมวิปรัฐบาลเมื่อวันที่18กรกฎาคม2566นั่นก็คือ มีบอกว่านะครับก่อนเริ่มพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา272ของรัฐธรรมนูญประธานรัฐสภาจะเปิดโอกาสให้สมาชิก ได้อภิปรายประเด็นต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับข้อหารือดังกล่าวเพื่อหาข้อยุติร่วมกันให้ถือเป็นดุลพินิจชอบที่ประชุมเป็นผู้พิจารณาและลงมติต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชุมวิป และเป็นเรื่องที่มีการตกลงโดยเสียงข้างมากและท่านประธานไม่ได้โต้แย้งเลยความจริงเรื่องนี้ถ้าเกิดท่านประธานใช้อำนาจไม่ให้มีการตั้งเป็นญัตติขึ้นมา เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ การลงมติที่ อาจารย์ทั้งหมด151คนที่บอกว่ามันทำให้ข้อบังคับใหญ่ต่อรัฐธรรมนูญนั้นไม่เกิดขึ้น นั่นคือท่านประธานนั้นมี2กรณีเท่านั้น อันแรกคือท่านประธานไม่กล้า ที่จะใช้อำนาจประธานสภาในการตัดสินในหลักการที่ถูกต้อง สองคือท่านรู้เห็นเป็นใจกับกรณีจะทำให้เสียงข้างมาก เนื่องจากเสียงข้างมากคือวุฒิสภา250บวกกับ188โหวตยังไงทางชนะได้
ผมอยากให้คุณเตือนใจถอนคำว่าผม ไปรู้เห็นเป็นใจผมไม่รู้เห็นเป็นใจจริงๆเพราะมีการเสนอกันอะไร
ท่านฟังให้จบได้ไหมครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
ไปขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน ถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับเพราะคุณต้องถอนผมกล่าวหาอย่างแรงๆว่าผมรู้เห็น เป็นใจ กับเสียงข้างมากผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร ไม่อยากจะให้พูดซ้ำถ้าพูดซ้ำก็มีหลายประเด็นวันนั้นตอนที่ก่อนจะลงมติก็ไม่มีใครคัดค้าน ว่าจะลงมติตาม151นะครับจนกระทั่งอภิปรายหมดคนอภิปรายไปแล้วก็ลงมติ ไม่มีใครประท้วงเลยว่าประธานกำลังจะให้เสียงข้างมากลงมติผมไม่รู้ว่าเสียงข้างมากจะไปอย่างไรครับ ถ้าคุณไม่ถอนประเด็นนี้ผมไม่ให้พูดต่อไป ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตครับ ประเด็นนี้ผมไม่อนุญาตเพราะคุณกล่าวหาผมรุนแรง ว่าผมเห็นรู้เห็นเป็นใจ ประธานรู้เห็นเป็นใจเสียงข้างมากได้อย่างไรเพราะเสียงข้างมากลงมติวันนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าจะเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไรและผมด้วยความสัตย์จริง ผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไรผมยังนึกด้วยว่าเสียงข้างมากจะไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำไป แต่ก็เมื่อมีการเสนอยติผมเสนอเข้ามาก็ต้องพิจารณาตามนั้นคุณธีรชัยต้องเข้าใจนะครับ เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองซึ่งกันและกัน ผมซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วคุณธีรชัยก็นั่งประชุมในวันนั้นก็ไม่มีการพูดประเด็นนี้ขึ้นมา ถ้าไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหาย คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด นั่งลงครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลง จะนั่งลงไหม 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 จะนั่งลงหรือเปล่าคนกล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับคำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับการให้ถอนให้นั่งเด็ดขาดคนถอนก่อน ก็ไม่ต้องนั่งแต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง ครับ ไม่ต้องอธิบายครับอธิบายยังไง
ไม่ได้ครับท่านผมอธิบายว่าไอ้ที่ผมบอกผมไม่ได้กล่าวหาท่านผมบอกว่ามีอยู่2กรณีคือลองถอดเทปได้นะครับ1ท่านไม่กล้า2ท่านรู้เห็นเป็นใจผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับ ไม่ได้กล่าวหานะครับ